มามา มา
เอ๊ะ
หนูทำได้
อ้าวเดิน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 ลูก
หนูทำได้
เดิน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 
หนูทำได้
เอ๊ะ
เย้ เดินใหญ่เลยวิ่งเลยนะเนี่ย
เดินได้แล้วลิสเดินได้แล้ว
วิ่งเลยนะเนี่ย วิ่งแล้ว
เดินได้แล้ว
เก่งใหญ่แล้วนะ
กล้องมันติดโฟกัสเราถ่ายไม่ได้แล้ว
เก่งใหญ่เลยนะ
เอ๊ะ
เอ๋ เออฮะ ไม่ล้มด้วยนะเนี่ยฮะ ไม่ล้มด้วยนะเนี่ย
เดินได้3 วันแล้วเดินเลยไหมเฮ้ยหรือว่าจะเดินเลย
ไหน
เดินเลยไหม
หันได้ป่ะหันมาได้ป่ะอลิส
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลิสเลี้ยวเลี้ยว
มาหา daddy หน่อยมาหา daddy หน่อย
เลี้ยว
นั่นแหละใกล้ได้แล้วเกือบแล้ว นั่นแหละได้ด้วยนะ
โอ้ยเลี้ยวด้วยนะ
เอานี่ออกไป ใช่เลย
เดิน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 อ้าวเร็วหาป้าหาป้า
มา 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 หา daddy มา
เดินใหญ่แล้วอู้
ยืนมาเอาใหม่เอาใหม่
ยืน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 
เอาใหม่
ยืนยืนยืนเก่งมากเดินต่อเลย
เอาใหม่มา มา มามา
เดินต่อเลยลิสเก่งมากเลย
โอ้วิ่งแล้วนะเนี่ยฮะ
โอ้
ฮะ
เดินไปหาของเล่นแล้วมั้ง หาว่าป้าใช่ไหม
ใช่แล้
เดิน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 ใหญ่แล้ว
ว เก่งใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เก่งใหญ่แล้วฮะ
เอ๊ะ
เก่งมาก
ยืนมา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 ยืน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 เก่ง
มา
เดินมาหาแม่ไหม
เดินมาหามามีหน่อย
เอ๊ะเดินใหญ่เลยเดินไม่หยุดเลยอ้า หรอกูกระจืดด้วยเหรอ
ใช่ โอ้หนูทำได้ตั้งนานแล้วหนูแค่ไม่อยากทำใช่ปะ ฮะช้าป่ะ ช้าป่ะ
ทำไมวันนี้เดินไม่ถึงป๊าป๊าทีเนาะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เออ เอาละ